สวัสดีครับผมนุชานะครับมวยเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตปิดการขายหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดไซส์ 2.5 ตัน ยี่ห้อ KOMATSU รุ่น PC นะครับ25-1 หรือรุ่น 7 นะครับหมายเลข lot number NO 1624 นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมพาท่านเราชมพร้อมกันไปกันเลย นะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ครับเราจะส่งมอบไปแก่ลูกค้าจังหวัดลำปางนะครับคือลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้งานเกี่ยวกับโครงการบริษัทของเขานะครับซึ่งเอารถเนี่ยไปใช้งานเกี่ยวกับพวก รับจ้างนะครับคือทั่วๆไปเกี่ยวกับพวกองค์กรต่างๆนะครับสินค้ารายการนี้ก็มีเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าดั้งเดิมรายการนี้คือลูกค้า สั่งผมไว้ซึ่งคือผมก็หาในสเปคที่เป็นตัวรูปแบบหลังคามาได้เพียงเท่านั้นนะครับตอนนี้คือลูกค้าก็เพิ่มเติมนะครับอยากได้ตู้แอร์พร้อมแอร์อยากได้หัวกระแทกอยากได้ลายแยกอยากได้บุกกี้คู่ท่อปลาอยากได้นู่นอยากได้นี่เยอะมากนะครับคือเราก็เลยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยราคาจบในราคา 515,000 บาท ก็อย่างที่ท่านได้เห็นเลยนะครับมีทั้งหัวแยกของใหม่มีทั้งมุ้งกีคู่ท่อปลาใบหนึ่งแล้วก็มุ้งกีปกติอีกใบหนึ่งเดินลายระบบแยกใหม่ติดตั้งตู้นะครับติดตั้งแอร์โหครบเซตเลยนะครับตัวนี้มีเป็นโซ่ใหม่เก็บรายละเอียดทั่วทั้งคันนะครับคือพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งได้เลย นะครับคือลูกค้าอย่างที่ผมบอกนะครับคือลูกค้าไปใช้งานเกี่ยวกับเพศโครงการก็คือเป็นรูปแบบบริษัทของเขานะครับอาจจะมีการรับจ้างนะครับคือในพื้นที่อย่างเช่นรับงานใหญ่ๆเพราะลูกค้าเองก็มีพื้นฐานจากพวก PC 200 มาอยู่แล้วนะครับก็อยากได้รถเล็กอีกสักคันหนึ่งเพื่อไปเก็บงานนะครับงานที่มันรถใหญ่เข้าไม่ถึงนะครับเพราะว่าผมบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ใช่ว่าคือเราจะมีรถเล็กเราไปใช้งานเทียบกับรถใหญ่ไม่ได้บางคันมีรถใหญ่แต่ไปงานทำงานเทียบกับรถเล็กก็ไม่ได้เพราะว่าบางจุดบางพื้นที่บางสถานการณ์เนี่ย รถใหญ่ก็ทำงานประเภทพวกรถเล็กไม่ได้อาจจะเข้าซอกซอยซอกตึกอะไรเงี้ยไม่ได้รถเล็กก็ได้เปรียบอย่างรถเล็กจะไปทำงานตักดินขึ้นรถ10ล้อหรือบ่อดินอะไรเงี้ยรถเล็กก็ทำสู้รถใหญ่ไม่ได้มันเป็นเหมือนคล้ายๆว่าคือทุกๆอย่างเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนของมันก็คือผมเห็นคือคนที่คือเขาประสบความสำเร็จเกี่ยวกับพวกงานรับจ้างรับเหมาเนี่ยเขามีทุกไซส์ทุกขนาดเลยนะมีตั้งแต่ PC 30อย่างเงี้ย PC 60 แล้วก็เป็น PC 120 หรือ 200 อะไรอย่างนี้เลยนะครับส่วนใหญ่เป็นงั้นซึ่งเราจะมีรถคันเดียวแล้วคือสามารถรับงานได้ครอบคลุมจักรวาลมันเป็นไม่ได้นะครับคือไม่งั้นอ่ะคือพวก เกี่ยวกับพวกแวดวงการพวกนี้คือเขาคงไม่ผลิตมา หลากหลายสเปคหลากหลายไซส์ใช่ไหมนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับสินค้ารายการนี้ที่ผมบอกไปจบในราคา 515,000 บาทและสินค้าล็อกใหม่นะครับอาจจะเข้ามาสิ้นเดือนนี้หรือไม่งั้นก็ล่าช้าอาจจะเป็นประมาณสักต้นเดือนหน้านะครับลูกค้าท่านใดสนใจเห็นนะครับคือทักมาหาผมได้นะครับผมลงไว้ช่องทางนี้นะครับถ้าท่านได้เห็นปุ๊บสามารถโทรติดต่อได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง LINE YouTube Facebook แนะนำให้โทรศัพท์มาดีมากนะครับสำหรับวันนี้ผมนุชาเวเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
Kick.
Everybody shake.